여러분들이 없었으면
ถ้าไม่มีทุกๆคน
이런 감정을 못 느꼈으라, 못 느꼈을 거라고 생각해요.
ผมคิดว่าผมคงไม่มีวันจะได้สัมผัสกับความรู้สึกนี้ครับ
인생을 살면서
ใช้ชีวิตมา
이런 경험을 할 수 있는 건 아마 거의 불가능에 가깝다고 생각해요.
การที่จะได้มีประสบการณ์สัมผัสความรู้สึกแบบนี้ ผมมองว่ามีโอกาสใกล้กับศูนย์มากเลยครับ
이걸 가능하게 한 건 우리 일곱 명이 아니라 우리 일곱 명을 보러 와준 우리 아가새 덕분이라고 생각합니다.
แต่การที่ทำให้ผมได้สัมผัสความรู้สึกนี้ได้ ไม่ใช่เพราะ member เจ็ดคนครับ แต่เป็นเพราะอากาเซ่ครับ
저희에게 기적을 보여주셔서 너무 고맙고
ขอบคุณที่ได้ให้พวกเราได้สัมผัสถึง Miracle
사랑합니다.
รักนะครับ
저희 다시 돌아올게요.
พวกเราจะกลับมาฮะ
다시 돌아왔으면 좋겠으면 소리 질러주세요.
ถ้าอยากให้พวกเรากลับมาขอเสียงมาครับ
낭만 칠칠 진영이었습니다.
และนี่คือจินยองครับ